สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสู่ช่องคอยบอกตัวเลยครับ โอ้โหทุ่งนาลุงพลอย่างร้อนเลยสิ อย่างร้อนเลยนะครับ ก็ EP นี้สิครับนะ ก็โอ้โหโป้งเหน่งนะครับ หิว หิวคอนเทนต์น่าดูเลยนะ ออกมาขึ้นไลฟ์สดนะครับ ว่ากูเชียร์กูเชียร์ กูเชียร์ให้สู้ถึง อุทธรณ์ถึงฎีกา แล้วก็ท้าลงว่าอย่าให้ อะไรนะ อย่าให้ สารภาพ ในศาลนะ อะไรของมึง เขาดูที่เจตนาว่าการที่ลุงทำกิจกรรมเนี่ยขึ้นมาเนี่ย นะครับศาลเขาจะดูที่เจตนาว่าเจตนาที่ลุงทำขึ้นมาเนี่ย เอาเงินเข้ากระเป๋าหรือเอาเงินไปช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือการกีฬาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ นะครับ ไหวปะเนี่ย นะครับเขาดูที่เจตนา มึงเป็นทนายหรือว่ามึงเป็นทนวยวะไอ้โป้งเหน่งไอ้หัวล้าน มึงเป็นทนายหรือมึงเป็นทนวย โอ้จริงๆเลยนะครับนี่แหละเอาแล้วเงินเนี้ยงานเนี้ยมัน ปลากระป๋องเจอกับ ปลาล้าอย่างมึงเนี่ยมัน นะทีท่าน คนอย่างมึงนี่ไม่ได้มีความคิดอะไรเลยนะ หิวแสง หิวคอนเทนต์ นะครับ งานนี้นะครับจะให้ลุงป้ารับสารภาพได้ไง เป็นผมก็ไม่รับเพราะผมไม่ทำอย่างที่มันกล่าวหา เราแค่ไปให้คำปากคำกับเจ้าที่ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราไปสื่อถึงเจตนารมณ์ของพวกเราว่าการที่เราจับกิจกรรมทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับ ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อสังคมเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเยาวชน เข้าใจป่ะ เขาดูที่เจตนาเขาไม่ได้ดูที่น้ำลาย ฝากให้คิด โอ้โหเห็นทำไลฟ์สดขึ้นมาโอ้โหหิวแสงน่าดูเลยช่วงนี้ ไม่มียอดใช่ไหมครับช่วงนี้ยอดตกใช่ไหม นะครับ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายใจได้เลยครับ เรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องไปบ้าเยี่ยวน้ำลายตามมันหรอกครับไอคนประเภทนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะแต่ผมเห็นสภาพมันนั่งไลฟ์แล้วผมมี FC ส่งมาให้ผมดูผมก็ อะไรวะ มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เข้าใจไหมครับ มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ตอนที่ทนายนงทนายนบที่ลุงป้าแถลง ชี้แจงหน้าโรงพักเนี่ย พี่นงเนี่ยแกก็ ขอบคุณ เจ้าที่นะที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจ รู้ป่ะว่าเจ้าที่เขาหนักใจกับมึงมากเลยรู้ป่ะ คนเขาทำความดีอ่ะ คนเขาทำความดีอ่ะ แต่มึงก็ไปขัดฝางความดีที่เขาทำ มึงทำความดีสู้กับเขาไม่ได้มึงไปขัดฝาง เราเห็นสภาพแล้วมันก็ ไม่ใช่อ่ะ นะ ไม่เห็นสภาพแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้น ลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ย มึงสร้างความหนักใจ สร้างความรำคาญใจ ให้กับหน่วยงานต่างๆมากมาย แน่จริงมาทำความดีแข่งกันสิ มีอะไรบ้างที่ทำความดีแข่งกับลุงกับป้าเนี่ยแข่งกับพวกเราเนี่ย ทำความดีช่วยเหลือสังคมดีฝ่า เอาอย่างนี้ดีฝ่า ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งทำความดีอีกคนหนึ่งไปร้องเรียนไปกลั่นแกล้ง แน่จริงมึงไม่ต้องเป็นพยานสิ แน่จริงมึงเอาชื่อมึงลงเลย มึงเอาชื่อมึงร้องเรียนเลย ถ้ามึงไม่ถูกฟ้องกลับนี่อย่ามาเรียกว่า ให้ตีนถีบหน้ากูเลย นะ ให้ตีนถีบหน้ากูเลยแน่จริงมึงร้องเรียนเอาชื่อมึงเนี่ยชื่อของมึงลงไปร้องเรียนเลย มึงมันขี้ขลาดมึงมันตาขาว เข้าใจปะโอ้โหพรุ่งนี้โทรหาเกอดเดี๋ยวผมจะให้เกอดหรือใครอีกคนเป็นพยานอีกสองคนเป็นพยาน ทุย FC ฟังนะครับ สมมติขึ้นมานะครับสมมติให้ฟัง คนเราถ้าเล่นการพนันเนี่ยนะครับ เล่นไฮโลเล่นไพ่เนี่ย มันต้องมีของกลาง มันต้องมีของกลางนะครับ ถูกต้องไหมครับที่เราจะไปจับนู่นจับนี่จับนั่นน่ะมันต้องมีของกลาง ถูกต้องไหมครับ นี่อะไร ของกลางก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ใช่ไหม เขาอาจจะทำคอนเทนต์ เหมือนละครฉากฉากหนึ่ง ที่ทำฉากขึ้นมาถ่ายทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์มีคอนเทนต์ถ่ายทำกัน คุณจะเอาหลักฐานในคลิปมาเป็นหลักฐานได้ยังไง แค่นี้มึงก็ตอบมึงก็จ่อยแล้ว แค่นี้มึงก็หง่อยแล้ว จริงป่ะไอ้เหี้ยหลักฐานพยานไม่มีตำรวจจะจับได้ยังไงครับสมมติอ้าว สมมติว่าลุงป้าสอยดาวหรือทำกิจกรรมเนี่ยไหนหลักฐานหลักฐานมาจากในคลิปเหรอ ใช่ป่ะ ทำไมวันนั้นน่ะมึงเห็นคลิปทำไมไม่ส่งเจ้าที่มาจับเลยล่ะ ใช่ป่ะ ผมพูดถูกไหมตาสว่างกันยัง เฮดิครับ อันนี้มันกระจอก กระจอก การแนวทางการต่อสู้อะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะอะไรเพราะลุงพลเขาไม่ผิด คุณจะจับการพนันนะจับไฮโลจับป๊อกเด้งจับไพ่มันต้องมีของกลางคือไพ่และเงินในกองกลางนั้น นี่อะไร หลักฐานก็ไม่มีมีหลักฐานแค่คลิป ก็สู้ไป ถ้าเจ้าที่ทำงานไม่ตรงไปตรงมาก็157เหมือนกัน นะครับ ลุงเขาไม่ยอมไม่นอน ลุงเขาไม่ยอมแน่นอน นี่นะครับจะทำให้เกิบหน้าแตกหรือโป้งเหน่งหน้าแตกอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่คือสาเหตุ ที่จะทำให้ บุคคลนั้นหน้าแตก ให้มันหน้าหงาย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ ที่ให้ความเป็นธรรม ทั้งลุงทั้งป้าและขอบคุณทนายนง ทนายนบ นะครับ จากใจเขาบอกจะแล้วขอบจากใจ FC ทุกคนที่มาเป็นธุระให้ในวันนี้ นะครับขอบคุณมากๆ ก็หวังว่า ทุกคน จะสู้ไปด้วยกัน นะครับเป็นกำลังใจไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน นะครับก็หวังว่า ทุกท่าน จะเข้าใจในเจตนารมณ์ของลุงของป้า ทำกิจกรรมขึ้นมาก็เพื่อช่วยเหลือสังคม นะครับ ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง นะครับ นี่คืออุดมการณ์ของลุงป้า สำหรับคลิปนี้ครับ หวังว่าหลายคนคงตาสว่าง สวัสดีครับ